ครับสวัสดี แฟนเพจ Facebook คอกวัวมูลอีแม่สี Uc พระโคซิ่งร้อยเอ็ดและสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีวัวทางเลือกมานำเสนอครับเป็นวัวเล่หลังคืนกำไรให้ลูกค้าครับ เอาเอาเอาโคมแรกกันครับ แม่ลูกผู้ครับ แม่ลูกผู้นะครับพี่น้องเป็นวัวลูกแรก ลูกตัวแรกอายุห้าเดือนแม่ทับตัวได้สองเดือนแต่ว่าบ่ได้ประกันท้องครับ เป็นอย่างคือยังบ่ประกันผมผมบอกเลยว่างัวผมบ่ได้ตรวจท้องเอาไปรุ่นเอาครับเราผมขายขายถือความครับขายในราคาแม่ลูกครับ ขายในราคาเปิดในราคาสองหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพันบาท ส่งฟรีร้อยกิโลครับ แม่เพิ่นก็สูงประมาณ ร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับพี่น้องหางลำลำ นี่ครับ เป็นงัวไทยกลางครับ หนังหนาหนาดีครับเชื่องเชื่องจับได้บายได้ครับ คมนี่เปิดในราคาสองหมื่นเก้าครับบัดนี้มาเมืองโตแม่เล่ครับเล่สาวไก่ผสมครับ นี่ครับ ตัวเล่สาวเล่สาวไก่ผสมสูงกว่าที่ ร้อยสามสิบบวกลบสองเฮือนครับพี่น้อง ร้อยสามสิบบวกลบสองเปิดกลมๆครับสองหมื่นครับ สองหมื่นส่งฟรีร้อยกิโลครับนี่ครับเล่หัวจุกหัวโล้นธรรมชาติครับ สูงร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับ สองหมื่นผมว่ามันหายากครับไปซื้อฟาร์มมาได้หรอครับพอเล่เปอร์เซ็นต์ดีครับตัวนี้ครับ มีของนี่ของเดียวครับเล่หลังคืนกำไรให้ลูกค้าครับ ตัวนี้สองหมื่นนะครับเล่สาวสองหมื่นส่งฟรีร้อยโลโคมแม่ลูกนี่สองหมื่นเก้าส่งฟรีร้อยโลครับ นี่ครับ เราบันนี้ทายก ถ้าพูดถึงยกเนาะ ยกนี่ผมคิดสี่หมื่นแปดพันครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ ยกยกสามตัวสี่หมื่นแปดพันต่อรองได้นิดน้อยครับให้ต่อรองได้ครับสี่หมื่นแปดพันแต่ว่าถ้าแยกต่อรองไม่ได้แล้วครับพี่น้องเพราะว่าเปิดถือแล้วครับ ยกสามตัวสี่หมื่นแปดพันส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล นี่ครับ พิกัดกับตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับ นี่ครับ เป็นเป็นงัวเล่หลังคืนกำไรให้ลูกค้าครับ นี่ครับ แม่ลูกผู้ เป็นวัวลูกแรกครับแม่แม่แม่ทับตัวได้สองเดือนบ่ได้ประกันทองเอาไปรุ่นทองเอาครับ แม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองเปิดสองหมื่นเก้าพันรวมส่งร้อยกิโล เล่สาวไก่ผสม เปิดสองหมื่นรวมส่งร้อยกิโลครับ เป็นงัวอีกทางเลือกหนึ่งครับ ถ้ายกสี่หมื่นแปดพันนะครับสี่หมื่นแปดพันส่งฟรีร้อยกิโลครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งย้ำอีกที่ครับพิกัดกะ ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ